Hello ก็สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะเราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Toilet Tower Defense นะคะ หลังจากที่ทนกระแสตอบรับไม่ไหวนะคะสำหรับการโหวตให้เล่นเกมนี้เนาะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในแมปกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะมาทำการสุ่มตัวกัน โดยนะคะต้องขอบคุณ ไอ ดี จากร้านโจโรบักช็อปนะคะที่ให้ทางช่องนะคะยืมมาเนาะโดยเหรียญที่เรามีในวันนี้นะคะก็จะมีทั้งหมดหนึ่งล้านหกหมื่นใช่ไหมเนี่ยหนึ่งล้านหกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบห้าเหรียญนะคะ เราก็จะมาเล่นเกมนี้ ซึ่งถามว่าเขาเนี่ยเล่นเกมนี้เป็นหรือยังนะคะ ขอบอกตรงๆว่ายังเล่นไม่เป็นขนาดนั้นเนาะ ก็เราก็จะมาเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ เหมือนตอนที่เล่นเกม Anime Adventure กันนะคะ อย่างแรกที่เราต้องมีในเกมนี้เลยคือเราต้องมีตัวละคร ซึ่งตัวละครตอนนี้เนี่ยก็มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ เราก็จะทำการสุ่มตัวนะคะ เนื่องจากเหรียญเราเนี่ยมีหนึ่งล้านเหรียญ ซึ่งค่อนข้างเยอะเลยนะก็เยอะเลยแหละหนึ่งล้านเหรียญนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า ตอนนี้นะคะในตู้เนี่ยมีตัวอะไรบ้าง โดยตู้ตัวละครก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ชื่อว่า Summon Unit เนาะ ตอนนี้เหมือนตัวเกมจะอัปเดตให้มีสามตู้แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ตู้นะคะก็จะมีสามตู้นะคะ อย่างที่บอกไปตอนแรกเนาะ แล้วก็มี auto sell ด้วยว่าเราแบบอยากจะเก็บระดับไหนไว้ ซึ่งตู้ที่เขาจะสุ่มในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นตู้อืม basic เนาะ ตู้ basic ตอนนี้ก็จะเป็นตัวที่มีชื่อว่า Red Laser Camera Man เข้าอยู่นะคะ โอกาสออกอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัปเกรด Titan Cinema Man โอกาสออกอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่โหดที่สุดหรือเปล่าทุกคน เพราะว่าถ้าเรียงจากระดับต่ำสุดมาสูงสุด ตัวนี้น่าจะโหดที่สุดนะคะ ปกติเขาเล่นตัวไหนกันเขาก็ไม่แน่ใจนะ ในส่วนของตู้นี้นะคะ ตู้นี้ก็จะเป็นตัวที่มีชื่อว่า Red Laser Camera Man นะคะ โอกาสออก สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวอัปเกรด Titan Cinema Man ตัวนี้ก็โอกาสออก ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากกว่าตู้นี้เยอะเลยนะ เอเลือกไม่ถูกเลยว่าจะสุ่มตู้ไหน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเขาจะสุ่มตู้นี้ละกันนะคะทุกคน ตู้สีแดงเนาะ ตู้ Mythic สุ่มครั้งละ หนึ่งหมื่นแปดพัน โอเคนะคะ เดี๋ยวเขาเนี่ยจะทำการสุ่มตู้นี้ สามแสนเนาะ ก็จะเหลือทั้งหมด เจ็ดแสน นิดๆหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่าสุ่มครั้งละ หนึ่งหมื่นแปดร้อย นะคะ ตัวที่เราจะเอาก็จะเป็นตัว Mythic กับตัวไอตัวนี้ทุกคน อัปเกรด Titan Cinema Man นะคะ แล้วเราก็จะไม่เอาตัว basic ไม่เอาตัวนี้ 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 อืม ตัว Legend นี่เราจำเป็นหรือเปล่า โอเคนะคะ เราจะเอาสามตัวก็คือตัว Legend ตัว Mythic แล้วก็ตัวสีน้ำเงินตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่า สามแสนเหรียญนะคะ เริ่มเลย ออกตัวหนึ่งด้วยทุกคน เดี๋ยวเราก็จะรอสุ่มไปเรื่อยๆนะคะ น่าจะสุ่มไว้อยู่นะด้วยความที่มันสุ่มค่อนข้างเยอะด้วยเนาะ แล้วเราก็แค่สุ่ม สามแสน เอง สุ่มครั้งแรกก็ ตัวที่เราตัวที่โหดที่สุดก็ออกเลยทุกคน เฮ้ย ออกอีกแล้ว ตอนนี้เราก็จะรอสุ่มยาวๆไปเลยนะคะ จนกว่าจะเหลือ เจ็ดแสน เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไว้สุ่มตู้อื่นบ้างเนาะ เราก็ไม่ได้อยากได้ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ เราก็อยากได้ตัวอื่นด้วย เฮ้ย ออกอีกแล้วทุกคน ถือว่าดวงเขาค่อนข้างดีอยู่นะ เพราะว่ามันออกค่อนข้างบ่อยนะ ออกมาสามตัวแล้ว เขาไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันออกง่ายหรือเปล่านะคะทุกคน ใครรู้ก็ช่วยเม้นบอกทีนะว่าตัวที่มันชื่อว่า Godly อ่ะ มันออกง่ายหรือว่าออกยากยังไง โอเคนะคะทุกคน ตอนนี้เขาก็สุ่มเสร็จแล้วเรียบร้อยนะ แล้วก็เพิ่งตรัสรู้ว่า เราจะต้องเปิดอีตัว Lucky Boo ด้วยนะ แต่เมื่อกี้เขาไม่ได้เปิด คือแบบ ถ้าเปิดอาจจะได้ตัวดีๆมากกว่านี้ก็ได้นะคะทุกคน คืออะไรเนี่ย ความที่แบบ ไม่รู้ คนไม่รู้คือคนไม่ผิดนะคะ เดี๋ยวเราดูกันดีกว่าว่าเราเนี่ยได้ตัวไหนบ้างนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวที่เราสุ่มได้ทั้งหมดเนาะ ก็จะมีตัว Godly Upgrade Titan Cinema Man นะคะ สามตัว แล้วก็เป็น ตัว Lex Laser นะคะ ก็กี่ตัวเนี่ย สามหนึ่งสาม ทั้งหมด สิบสาม ตัว แล้วก็จะเป็นตัวสีเหลืองตรงนี้ตัว Legendary นะคะ ถือว่าดวงค่อนข้างดีเลย แม้ไม่ได้เปิดไอตัวบูธตรงนี้นะ เสียดายทุกคน ถ้าเปิดบูธเราอาจจะได้ตัวดีๆมากกว่านี้ก็ได้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เอาไว้รอบหน้าตู้หน้าละกัน แล้วเดี๋ยวเราจะมาสุ่มใหม่นะคะ ตอนนี้เหรียญก็เหลือทั้งหมด หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบ นะ ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวตู้จะทำการรีนะ แล้วก็จะมีตัวใหม่เข้ามา ก็เดี๋ยวเรารอสักครึ่งชั่วโมง แล้วก็เรามาดูกันว่าตัวต่อไปที่เข้าตู้เนี่ยจะเป็นตัวอะไรนะคะ เพื่ออาจจะเป็นตัวที่แบบดี ตัวโหด ตัวใหม่อะไรก็ว่ากันไปนะคะ โอเค เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนที่ตู้รีแล้วนะคะ ไปเลย โอเคนะคะ ทุกคนกลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้ตู้ก็ได้ทำการรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้นะคะ ตัวไหนกำลังเข้าตู้อยู่ ตอนนี้นะคะ ตู้ basic ก็จะเป็นตัวที่เอ่อชื่อย่อว่า ยู เอ็ม ซี นะ ส่วนตู้ Mythic เนี่ยจะเป็นตัว shotgun เนาะ ก็ shotgun นี่เขาไม่ได้อยากได้เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะสุ่มตู้ basic กันสักประมาณ สามแสน เนาะ ที่เหลือเดี๋ยวเราจะไปสุ่มตู้อีเวนต์นะคะ โดยครั้งนี้นะคะ เขาเนี่ยจะไม่ลืมเปิดบูธแน่นอน เพิ่มความดวงดีของเรานะ โอเค ตอนนี้ก็เปิดบูธเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าทุกคน โดยนะคะหลักการเดิมเราจะไม่เอาตัวกากๆเนาะ อันนี้ไม่เอาไม่เอา เราจะเก็บตัวตั้งแต่ Legend แล้วก็ Mythic แล้วก็เอาแค่ Godly นะคะ ชื่อ Godly ใช่ไหม ก็สุ่มครั้งละ เก้าร้อย เหรียญนะ ถือว่าค่อนข้างน้อยกว่าไอ้เจ้าตู้สีแดงเยอะ ค่อนข้างเยอะเลยแหละ เออ เดี๋ยวเราเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าทุกคน สุ่มสัก สามแสนนะคะ ตามที่เขาบอก ส่วนที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวเราไปสุ่มตู้อีเวนต์นะคะ ตอนนี้เราก็รอสุ่มยาวๆไปนะ เขาก็ไม่ได้อยากได้ตัว Legend ขนาดนั้นนะทุกคน ก็ขายตัว Legend ด้วยละกัน โอเค สุ่มต่อเลย ก็น่าจะใช้เวลาสุ่มสักแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็รออย่างเดียว รอแล้วรออีก ตั้งแต่สุ่มมานี่คือตัว ตัวแดงยังไม่ออกเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ตัวแดงก็ออกมาแล้วหนึ่งตัวนะคะ ขนาดเปิดบูธลัคกี้แล้วยังออกยากเลย รู้สึกว่าตู้ Mythic อะ ตู้การันตีอะ น่าจะดีกว่าตู้นี้นะคะ ถ้าใครมีงบมีเหรียญเยอะๆหน่อยก็สุ่มตู้การันตีเถอะออกมาแล้วอีกหนึ่งตัวนะคะ โอ้โห ถือว่าค่อนข้างออกยากเลยนะ ตัวแดงสำหรับตู้เบสิกนะคะโอเคนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเขาสุ่มไปประมาณ อ่า สองแสนหน่อยๆนะคะ หรือไม่ก็สองแสนนิดๆนี่แหละทุกคน มันค่อนข้างใช้เวลานานมากๆในการสุ่มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาเนี่ยได้ตัวไหนมาบ้างนะ โดยตัวที่เขาสุ่มนะคะ ก็จะเป็น ยู เอ็ม ซี ตัวนี้เลย ตอนนี้ก็ได้มาประมาณ สิบเอ็ด ตัวนะคะ แล้วก็ได้ก๊อตเพิ่มมาหนึ่งตัวด้วย ก๊อตนี่คือถ้าไม่ใช่ตู้สีแดงน่าจะออกยากแน่นอนนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะเหลือ สี่แสน แล้วเดี๋ยวเขาจะไปสุ่มตู้อีเวนต์นะคะ เพื่อที่เราอยากได้ตัว Sigma Man เนาะ ตัวนี้นะคะ Sigma Man ในตู้นี้นะคะ ตู้อีเวนต์เนี่ยจะไม่มี เขาเรียกว่าอะไรอะ จะไม่มี Godly นะคะ เราก็จะได้ตัว ตัวแดง ตัวเหลือง ตัวม่วง อะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งเขาก็จะ สุ่มนะคะ ตู้นี้ไม่ได้ก๊อตก็ไม่เป็นไรก็สุ่มใน สุ่มสักหน่อยนะคะ เพื่อเป็นพิธีเนาะ โดยตัวที่เขาจะเอานะคะ ก็จะเป็นตัวตั้งแต่ Legend ขึ้นไปเนาะ สุ่มสัก หนึ่งแสนสาม พอแล้วเดี๋ยวเราเหลือไว้สัก สามแสน นะคะ ก็เหลือไว้ให้มันติด ไอ ดี เฉยๆ ก็ไม่ต้องเอาไปทำอะไรนะคะ เพราะว่าสุ่มมันใช้เวลานาน นานแบบนานสุดๆ โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเริ่มสุ่มกันเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรารอสุ่มกันไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะสุ่มเสร็จเนาะ ก็ไม่รู้ว่าตู้นี้นะคะจะออกง่ายหรือออกยากยังไง แล้วก็บูธก็เหลือประมาณ เก้า นาทีเองนะ นั่นแหละทุกคนก็สุ่มจนกว่ามันจะ ตามที่เขาบอกนะคะ โอเคนะคะทุกคนก็สุ่มครบตามที่เขาบอกแล้ว จะได้ตัวอะไรมาดูกันดีกว่า ได้มาตัวเดียวนะคะทุกคน แย่มาก คือได้ตัว รีเจนเยอะมาก แต่ว่าได้ตัวซิกมาแค่ตัวเดียว อืม ตัวนี้น่าจะออกยากมากกว่านะคะ โอเคไม่เป็นไรนะคะ ก็เหลือเหรียญไว้เท่านี้เนาะ เอาไว้สุ่มตัวอื่นบ้างนะคะ ทีนี้นะคะ พอเราได้ตัวละครแล้วขาดไม่ได้เลยคือ เราจะไปเล่นในด่านนะคะ ก็คือโดยตัวที่เราจะเลือกไปเล่นนะคะ ก็แน่นอนก็ต้องมีก๊อต มีตัวนี้ ตัวนี้ มีตัวนี้ แล้วมีตัวนี้ แล้วก็มีตัวนี้ อ้าว ทีมเต็ม ช่างมันนะคะ ก็เอาไปทั้งหมด ห้า ตัวนะ ห้า ตัวนี้ อืม แล้วก็เราจะมาเลือกด่านที่เราจะเล่นกันนะ แต่ว่าลักษณะการจัดทีมนะคะ จากที่ สังเกตหรือว่าเคยเล่น ใน เกมก่อนหน้านี้นะ ก็เราก็จะต้องมีตัวเงินตัว หลักๆก็จะไม่น่าจะเป็นตัวเงินนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าเรามีตัวเงินหรือเปล่า ไม่น่าจะมี น่าจะเป็นตัว damage หมดเลยนะ เออ ช่างมันนะคะ ก็เล่นให้รู้ว่าเล่นนะ ตรงนี้นะคะ น่าจะเป็นด่านที่โหดแล้วก็หินที่สุดนะ มีตรง มี leaderboard ตรงนี้ด้วย โอเค เขาจะเล่นด่านนี้แหละทุกคน เล่นไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรนะคะ เล่นให้ดูว่าเล่น โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในด่านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยเลือดบ้านของเรานะ จะอยู่ที่ สี่ร้อย ใช่ไหม อันนี้คือเลือดบ้านของเรานะ เออ แล้วก็ตัวนั้นก็จะมาจากตรงนี้ ใช่หรือไม่ น่าจะใช่ คือตอนนี้เราไม่มีเงินเลยนะคะทุกคน อืม แล้วเราไม่มีเงินแล้วเราจะวางตัวได้ยังไง นั่นน่ะสิ วางไม่ได้อะ เห็นไหมมันไม่มีเงิน เอ้ยมีสามร้อยแล้ว เงินก็จะขึ้นตามเวฟนะ เออเขาว่าด่านนี้เขาน่าจะแพ้อยู่แล้ว เพราะว่ามันมันยากนะคะ วางไม่ได้อีกต่างหาก โอ้โห จนแบบไม่รู้จะจนยังไงแล้วทุกคน ตอนนี้นะคะเรามีเงินอยู่ห้าร้อยแล้ว ก็จะวางตรงนี้เลย ตรงกลาง เออ เลือดของเจ้าตัวโถส้วมที่วิ่งมานะคะ ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะ แล้วแต่ละตัวที่เขาเลือกมานะคะ ทุกคน เงินวางเยอะทุกตัวเลยนะ ตัวนี้ก็ห้าร้อย ตัวนี้สี่ร้อยห้าสิบ ตัวนี้หกร้อย ตัวนี้หนึ่งพัน ตัวนี้สามพันนะคะ เงินแบบวางตึงๆ โดยตัวนี้นะคะ damage เริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อย ระยะการโจมตี สามสิบ นะคะ เวลา cooldown ศูนย์จุดสองห้า อัพเกณฑ์ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะ เราก็จะเซตให้มันตีตัวแรกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัว ยู เอ็ม ซี นะ อืม วางตรงนี้ดีกว่า ตัวมันก็ใหญ่อยู่นะ พอเอามาวางอย่างนี้ เดี๋ยวถ้าเงินเรานะคะ ครบ สามพัน เมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะวางกอดลี่นะ โอ้โห ตัวซิกมาแมน ตัวโคตรใหญ่ทุกคน ทำไมตัวมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ย แรงมาก อืม วางตรงไหนดีอะ วางตรงนี้แล้วกัน อุ้ยไททันซิกมาแมนตัวใหญ่มาก damage เริ่มต้นนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ ระยะการโจมตี ยี่สิบห้า ระยะเวลา cooldown ศูนย์จุดห้า นะ damage นะคะ น้อยกว่าเจ้าตัว ยู เอ็ม ซี เนาะ เฮ้ย แต่ก็บ้านเราใกล้แตกแล้วอะ คือเขาไม่รู้ว่าเกม Toilet Tower Defense เนี่ยมันมีที่มาจากอะไรนะคะ น่าจะเป็นแบบ feel แบบ Skibidi หรือเปล่าทุกคน ซึ่งเขาก็ไม่เข้าใจคำว่า Skibidi อยู่ดีนะคะ วางครบหรือยัง ตอนนี้นะคะเราวางเกือบครบแล้วใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม ถือว่าตัวเกม Skibidi ไม่ใช่ Skibidi ถือว่าตัวเกม Toilet Tower Defense นะคะ ทำออกมาได้ดีมาก พวกโมเดลอะไรต่างๆนานาเนาะ ไม่ได้ถือว่ากิ๊กก๊อจนแบบไม่น่าเล่นขนาดนั้นนะคะ โอเค ตอนนี้ตังเราก็ถึง สามพัน แล้ว เราก็จะวางก๊อตนะคะ ก๊อตเราก็จะวางตรงนี้ damage นะคะ สองพัน ระยะการโจมตี ยี่สิบ ระยะเวลา cooldown หนึ่งนะคะ แล้วก็น่าจะแพ้แล้วนะคะทุกคน ไอ้ตัวนี้วิ่งมาแล้ว เลือด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ ซึ่ง damage เราไม่พอแน่นอน แล้วก็บ้านแตกเพราะว่าเลือดบ้านมีแค่ สี่ร้อย เอง โอเคนะคะทุกคนก็แพ้ไปที่เรียบร้อยแล้วในระยะเวลา แปด นาที สามสิบห้า วิ ได้เหรียญมาทั้งหมด สามร้อยยี่สิบสี่ เหรียญ แล้วก็ได้ไข่อันนี้มานะคะ ห้าสิบ ฟอง ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการลองเล่นแมป Toilet Tower Defense ครั้งแรกเนาะ ต้องบอกเลยว่าแมปนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ เอิ่มอยากหาอะไรใหม่ๆเล่นนะคะ ซึ่งตัวเขาเนี่ยก็เคยลองเล่นเกมแนวนี้มาแล้วนะคะ คือเกม Anime Adventure เนาะ มันน่าจะคล้ายๆกัน ก็มีตู้สุ่มมีการลงด่านอะไรต่างๆนานานะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่า แมปนี้นะคะ ฟังก์ชันในเกมหรือว่าอีเวนต์ในเกมมันเยอะไหม แต่ก็ จากที่ดูมาก็มีด่านให้เล่น เยอะอยู่นะทุกคน แต่ก็เขาเลือกด่านที่มันยากที่สุดนะคะ ในการที่จะมาเล่นให้เพื่อนๆดูเนาะ ตัวละครที่เขาสุ่มได้ในวันนี้นะคะ ก็ถือว่าไม่ได้แย่เนาะ ได้ God มาสี่ตัว แล้วก็ได้ Sigma มาหนึ่งตัว ยู เอ็ม ซี แอล แอล ซี แล้วก็ตัว Legendary นะคะ หมดไปประมาณ เจ็ดแสนเหรียญเนาะ ได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเคมากๆแล้ว สำหรับแบบนี้นะคะ ใครอยากแนะนำในการเล่นเกมอะไรก็สามารถเม้นบอกเขาได้เลยในใต้คลิปนี้นะคะ เช่นอยากให้พี่แบบลองทำอย่างงู้นแบบแนะนำวิธีการเล่นมาได้นะ แล้วก็แนะนำวิธีการจัดทีมมาด้วยนะคะทุกคน เพราะว่า เพราะว่ารู้สึกว่าทีมตอนนี้เขาจะเละมาก แล้วก็เหมือนมีตำแหน่งในทีมไม่ครบด้วยนะคะ มันไม่มีตัวเงินอะ อันนี้ ไม่รู้ว่าเป็นตัวเงินหรือเปล่านะคะทุกคน แต่ตัวเงินมันต้องไม่มี damage สิ ใช่ไหม เออ ก็ลองแนะนำวิธีการจัดทีมที่ถูกต้องข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะทุกคน คลิปหน้าจะมาคอนเทนต์ไหนก็ต้องรอติดตามดูนะ ใครไม่ติดตามถือว่าพลาดแย่แล้วก็เสียใจมากด้วย ไหนๆก็เข้ามาดูคลิปแล้วก็ฝากติดตามนิดนึงนะคะ บ๊ายบาย ซายโยนาระนะคะทุกคน